ครับ แล้วมันก็คือเต็นท์อ่ะมันก็แควกแควกตลอด แล้วพอฉายเหมือนว่าหันไอ้ parabolic ไปใช่ไหมครับ มันก็มีเสียงนะ10 20อะไรเงี้ย จนไปถึงบ้านน่ะถึงได้ยินเสียงแบบชัดๆเลยว่า17แบบคงที่อย่างเงี้ยครับ
อืม
โห
ผีห่วงที่เทเนี่ย
เท ผีห่วงที่
ใช่
ห่วงที่ซะด้วยกลับบ้านแล้วฟาร์มเฮาส์
ก็ตอน เราอยู่ที่เรา เออเราอยู่ตรงเต็นท์มันจะแบบคือตอนที่เรา70มันก็ไม่ออกมันไปออกตอนแบบว่าตอนที่เราเข้าไปในบ้าน
ครับ
มันล่าบ่อยมาก
มีแกนแจ็คสัน
มีแกนแจ็คสัน
มีแกน ปึ๊บ ของครบ
โอเคพร้อม
เช็คห้องไฟแป๊บ
เอาอะไรไปดีปะ นี่แล้วกันนี่ มีคนเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ ห้องไฟนี่อยู่ชั้น โอ้โห
ชั้นล่างนี่แหละ
ชั้นล่างอ้อม
มันอยู่ทางห้องเวิร์กช็อปอะซ้ายมือ
นะครับ
มันมีประตูซ้ายมืออยู่นะ
ห้องเวิร์กช็อป อ๋อ เราทะลุตรงนั้นไปเลยดีกว่านะครับ
อืมได้
คือเราอยู่นอกบ้านเนี่ย sanity เราลดไหมครับ
ไม่ลดไม่ลด <chuckles>
อ๋อ
เราเคยยืน AFK หน้าบ้านอะแบบไปทำอย่างอื่นอะแล้วกลับมา
อ๋อ
sanity มันก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม แต่ถ้าเข้าบ้านนี่คือเริ่มเลย
ใช่ เริ่มนับใช่แล้วยิ่งมืดๆนี่คือจะลดเร็วอยู่
มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อ แก๊ก ไม่เอาแล้ว ไม่เรียกชื่อมัน
โคดออกไม่เห็น
เฮ้ย คุณเปรี้ยวมันเปิดน้ำ
เอ้าง่ายเลยดิอย่างงี้
ไว ไวจัง อุ้ย ข่าวนี้ demon วะ ถ้าคุณช้างมาตอบ
อีกแล้วเหรอ
demon แน่นอน 6.9 อยู่ในนี้แน่ๆ
มีควัน มีควันออกปากชัดแล้ว
ใช่ ไวนะเรา
เดินทางนี้แล้วกันเว้ย
จริง
ถ้าเดินเข้าอีกทางหนึ่งมันอ้อม
อ้อมเหนื่อย
ทางนี้มันยังพอลัดตรงทางนั้นมันต้องอ้อมไปหลังบ้านแล้วไปเข้าทางซ้ายอะ
อุ้ย บรรยากาศเข้ากับบ้านผมตอนที่ฝนตกเลย ตอนเนี้ย
โอ้เฟี้ยวเลยเด
<laughs> ตกทั้งนอกเกมและในเกม
ฝนตกฮ่าฮ่า
อินจัด
เลี้ยวไลท์สุดๆไปเลย
โคตรสุด เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆ ลองเอาไอ้เสียงนี้ไปเล่น เอา crucifix ไปวาง แล้วก็เอาอะไรไปวาง ถือกล้อง
มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โห quest แต่ละอันทุเรศจัด นี่แน่
โอ้โห sanity
<laughs>
รีพิว โยนทูบ
เล่นเล่น
มีคน ใส่โกโปร
<chuckles> ไป
ผมเอาเกลือไปด้วย
เกลือ
นี่เนี่ยฉันจะเอาเกลือนั่นแหละ ไปทากับเนื้อแดดเดียวไปทากับหมักกับหมูแล้วเอาไปตากแดดทำเนื้อแดดเดียว
อืม เป็นซอลเบย์ถูกปะล่ะ
ใช่แล้วครับ และจะทำให้เก็บได้นาน
เก็บได้นาน ไฟฉาย
ไฟฉาย
อ่ะโยนไปตรงเนี้ย
ได้ครับขอบคุณครับ วางแล้ว
ปึ๊บ
โรยเกลือแป๊บ
มันเปิดน้ำมาแล้วเหรอหรืออะไรอะ
เหมือนตะกี้มีใครปิดป่ะครับ
เออไม่ได้ปิดว่ะ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระพริบกระพริบโหยมันกระพริบไฟ
3 องศา ไม่เห็น
นี่เนี่ย
ไม่เห็นอะไร ปิดไฟแค่ โอ้ยซะเค็มเลย
เค็ม ซอลเค็มแต่ดี
เอาไว้นี่โยนแม่งไว้นะ
เฮ้ยเค็มแต่ดี
เค็มแต่ดีใช่ อืม
ฟ้าร้อง
ไอ้รถข้างๆนี่คือเขาไม่ได้กลับบ้านไปใช่ไหม
ใช่ครับเขาเป็น
อ้าว <chuckles>
นักล่าผีกลุ่มบุกเบิก
มี Ghost Orb ด้วยว่ะ
ที่ มาเอามี Ghost Orb
เห็นเห็น Ghost Orb น่ะใช่
เห็นเหมือนกันครับ Ghost Orb เราต้อง Evidence แล้วก็ Ghost Orb
โอเค
โอ้โหไม่มี Demon อยู่ในรายการนี้แฮะ
Crucifix ยังมี Crucifix อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ กางเขนผมเอาไปวางไว้ละ
ไว้ใน วางไว้ในห้องน้ำใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค
ผมเอาไอ้นี่ไปหา เอาไปไกลไป
จุดไม้ขีดไม่ติดว่ะจะจุดไฟแช็กไม่ได้ค้างสายฝน
ส่อง
<chuckles>
<laughs>
มันจุดไม่ได้อ่ะ
มันจุดไม่ได้
จริง จริงมันจุดได้นะแต่ว่ามันอันนี้มันเป็นสภาพฝนมันเลยจุดไม่ติดเลย
ไฟแช็ก เฮ้ย เอาเรื่อง
กล้อง
ขอลายเส้นหน่อยจ้ะ
เปิดไฟแก๊ก
อ๋อ
เหยียบเกลือ
เหยียบเกลือนี่เราถ่ายภาพเกลือได้ใช่ไหมครับเนี่ย
มี fingerprint
อ๋อมี fingerprint
ถ่ายให้หน่อยนี่ตรงสวิตช์ไฟเนี่ย
โอ้เห็นละปึ๊บ ว้าวเป็นนิ้วเลยเว้ย
โอบาเกะปะวะ
เป็นนิ้วเลยอ่ะนิ้วโป้ง
มันมีสองนิ้วใช่ไหมเนี่ย ไม่มันดูมันมีสองเส้นเลยอะ ไม่แน่ใจ
มันเหมือนมีนิ้วซ้อนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะ freezing
Freezing ตอบอะไร
อ้าวชิบหายแล้วทันตู้เหรอหรือ Mimic กันแน่วะ
Freezing 1แล้วก็ Ultraviolet Hantu โอ้
ใช่ Ghost Orb มันมีสิทธิ์เป็น Mimic ได้แต่ต้องถามเพื่อความชัวร์ Where are you?
มันออก ไป
Are you here? Are you close? Where are you?
งั้นเดี๋ยวผมปิดไฟ
อ้าวผีเปิดไฟเหรอ
ใช่ใช่ผมไม่ได้เปิด ผมปิดไฟข้างนอก ชิบหายแล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายตรงไหนนะครับ พับ
ทวิตไฟอ่ะ
พับ
อ่าสวย
ปัญหาคือผมไปหยิบไฟฉายแป๊บนะ
Where are you? Where are you? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? How old are you? Are you here? Are you here?
ผมปิดไฟเอง
Are you friendly? Are you French? Where are you? Are you here? Are you close? ไม่ตอบเลยอ่ะ
ดูชื่อมันแป๊บ มีแกน เมแกน
มันไม่มันไม่ตอบเลยอ่ะ
เมแกนแจ็คสัน
มันไม่ตอบ
เมแกนแจ็คสันตึดตึดตึด เมแกน are you okay?
มันไม่ มันไม่ตอบเลย
เมแกน are you okay?
มันไม่ตอบเลย
ไม่ยอมตอบ
เกลือโรยไปกี่อันเนี่ย
3เลยครับ
ไหนอันน่ะอ๋อ
นี่แล้วก็โอ้มันอยู่ในห้องน้ำอย่างเดียว
มันไม่เดินออกเลย
เมแกน are you okay?
Where are you? How old are you? Are you here? Are you close? Where are you? How old are you? มันไม่ตอบเลย
ไม่ตอบ
อืมน่าจะชัดแล้วแหละ
จริง เดินกล้องไว้นี่เมแกนขอตุ๊กตาไปหน่อยนะเอ๊ะ ตุ๊กตาอยู่ไหนวะ
หาย
อยู่ข้างนอกปะ เฮ้ย เดี๋ยวหรือว่าผมเข้าใจผิดว่าตุ๊กตามันอยู่แถวนี้วะ
เอ้า
มีคนหลอน
อืมน่าจะหันตู้แล้วมั้งถ้าสภาพนี้
อืมวงไว้กัน
มันไม่ตอบเลยอะ
แบบเงียบกริบเมแกนเงียบมาก
อืม ถ้าตอบนี่มันจะเป็น The Mimic เลย
หลอกเราอีกแล้วนะ
ลอยแล้ว
<laughs> นี่เราเรียกว่าผีหลอกของแท้เลยแหละครับ
อืม
สมิตี้ยังเยอะอยู่เลยแฮะ เรา ต้องทำ
มัน
I have member of your team
มันไม่มี quest อะไรน่าทำเลยอะ
โอ้โหแต่ละอันก็คือเหมือนว่ามีทีมต้องเจอ
อืม
ghost event ใช่ไหมครับ
เออใช่แต่มันยากอะ
แล้วก็เหลือ25 repel โอ้โหปาทูบใส่อะครับ
ใช่แต่ละอย่างคือแบบ
แต่ละอย่างไม่ปลอดภัยชวนตาย <laughs> ชวนตายทุก quest เลย
นั่นแหละสิ
เฮ้ย เอาไฟฉาย ผมเข้าทางหน้าบ้านดีกว่าไปหากระดูกนะ
หากระดูกโอเค
เดี๋ยวจะเจอไอเทมต้องห้ามตัวต่อพันปีของยูกิโอ ใช่ไหม
ฮ่าฮ่าเอ็กโซเดีย
เอ็กโซเดียก็ต้องมาแล้วโอ้ย เมาส์เบิล เมาส์เบิลเปิดปิดไฟ
อยากปิดไฟซะแล้ว
ปึ๊บ เอา วิทยุขวาน
ตรงนี้ทำอะไรได้เนี่ยพึบพับพึบพับจ๊ะเอ๋ตัวเองพับพับพึบพับ
อ๋อเจ๊เอตัวเอง
ไม่เห็นมีอะไรเลย มีด
มีทำครัว
ไม่มี ของเคิร์ด แถวนี้เลย เปิดไฟจะดับไหม
ปึ๊บ เดินเล่นแล้วเนี่ย
ครับแล้วกลับมาดูห้องผีเลยเนี่ย
จ๊ะเอตัวเอง
ไปข้างบนดีกว่า
จ๊ะเอเมแกนสวัสดีจ้ะ ช่วยมาหลอกฉันที ช่วยมาหลอกฉันท
หลั
ี
งนาฬิกานี่มันแอบได้จริงเหรอวะเนี่ย
คุณเปรี้ยวคุณเปรี้ยวเปิดอะไรป่ะ
เปิดอะไรไม่ได้เปิด
อืม
เปิดอะไรอะ
เสียงเหมือนเปิดประตูครับ
เปล่าเปล่ายังไม่ได้เปิดเมื่อกี้ขึ้นไปชั้นบนมา
อ๋อ
เพิ่งลงมาเนี่ย
อ๋อ หาของเคิร์สแป๊บ โอ้ยถ้าผมจะเจอ
Ghost of อินวะ
ghost event ก็ไม่แปลกใจอะบอกเลย
อ่าฮะ อ้าวคุณออฟอยู่ไหนเนี่ยชั้นบนเหรอ
ใช่ครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองอ๋อ
แต่ดูไม่ โว้โว้โว้ แต่ทำไมรู้สึกเสียวชอบกล
เสียงห้องน้ำนี่คือดังจัด
อืม แสดงว่าผีมันอยู่แต่ในห้องน้ำเลยนะครับ
ไซตี้ลงเร็วจัง อยู่ในที่มืดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ลงละลง โอ้ยไฟดับหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้นะ
Sanity แบบมันลงเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ออกแล้วฟุบ
มันแอบลงเร็วอยู่
ตอนนี้ เหลือเท่าไหร่ครับ
62ตอนแรกมันอยู่ประมาณ68
อ๋อโห
เออ อยู่ในที่มืดเลยเนี่ย
ใช่ใช่
จุดเทียนถือไปเลย
อ๋อจุดเทียนถือก็ช่วยได้
ใช่ถ้าอยู่ในที่มืดอะนะมันจะลดช้าลงหน่อย
จุดไฟแช็กกลางสายฝนก็เหมือนอะไร <laughs> เล่นมุกไม่ได้กลัว โอ้ยมันเหยียบนี่หมดเลยเฮ้ยผีเปิดน้ำอีกแล้วคุณเปรี้ยว ฮัลโหลเมแกนโอ้โห
มันมี crucifix อยู่อ่ะน่าจะติด crucifix หรือเปล่าถ้ามันจะล่านะ
จริง ฮัลโหล show yourself นะโอ้ยเฮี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 ย
ก็อีเวนต์เหรอ
ghost event ครับ <laughs> กูต้องโดนกูรู้ กูรู้มึงเล่นกูรอเล่นกูอยู่เมแกนไอ้ซัด
อ่าฮะ
โอ้ยเฮียตกใจใช่ปะ โอ้ยคุ้มแล้ว
เมแกน เมแกนเล่นแล้ว
เฮีย มันเป็นผีกอลัมน์อ่ะคุณเปรี้ยว
ออร่ามก็มา
ไปละ <laughs> สบายใจมึงตกใจจัดเลยกูรู้มึงเล่นกูอยู่ไอ้เหี้ย
หายใจแล้วสินะ
เฮ้ยขนไม่ลุกเหมือนไม่ได้เล่นเกมเนี่ย
อ่าฮะ
Ghost event เนี่ยผมว่าแล้ว
หมุนจอเล่นนี่หมุนจอเล่นไปเลย
ผม
ปึ้มอ้าวกดอีเวนต์ผ่านแล้วเนี่ย
ไม่ ผ่าน โอ้ย
หมุนจอเล่นแม่งเลยนี่
ไม่ผ่านนี่จาก เมแกนไอตูดหมา
มันคือฮันตู้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ยอมออกนอกห้องเลยนะครับมันอยู่แต่ในห้องน้ำนะ
ใช่ มันเขี่ยอะไรวะเนี่ยบินปิวเลยเนี่ย อยู่เมื่อกี้มันเขี่ยไปดูอะมันเขี่ยของอะ
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนะจอผมอ่ะไม่เห็นอันเดียวกับของคุณเปรี้ยว
ทำไม เนี่ย
ผมเห็นมันเป็นแบบ นั่นติดเลยอ่ะ
เออเอาใหม่ เอา อ่ะ
โอ้เห็นแล้วครับ
จุดที่ <laughs> จุดไฟแช็ก
หยุดไฟ เดี๋ยวนะ
จุบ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 
ลนไฟวิทยุ
<laughs> ฮันตู้เหรอมั้งแต่เขา
หูเมแกนใช่อ่ะผมก็คิดว่าฮันตู้แหละแม่งเล่นสะดุ้งเลย
คงไม่น่าไปทางมิมิกอะ
จริงเจอมีมิกอีก ก็แบบ
ปิดประตูเย่
ได้ผมปิดประตูแล้วนะครับ
ปิดเลย
อ๋อเมแกนเล่นผมซะสะดุ้งเลย ติด
อันแน่
ตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย มิมิกอะไร ฮันตู้
ดูถูกแล้ว
เขายังชั่ว
เพราะว่าถามไปมันก็ไม่ตอบไอ้ Investigate Bonus 125นี่มันได้จากอะไรวะ
ได้จากการที่เราเดินทั่วบ้านไหมครับหรือว่า
เหรออุ้ยมันติ้งอะไรอะเมื่อกี้
ผมก็ไม่แน่ใจ เฮ้ยผม
อ๋อเวลขึ้น48มันตังติ้งเมื่อกี้
อ๋อเฮ้ยของผมเลเวล20แล้วโอ้ได้ตังมา777 บาทว้าว
ใช่ใช่เลขสวยจัดเลย
เลขสวย
เวล49ถึงจะปลดล็อกเอ headset
ครับ ไปบ้านหลังเล็กบ้าง
เออหลังเล็กหลังเล็กนี่แหละเล่นง่ายอยู่
เมแกนไอ้เหี้ย
โค้ดอีเวนต์ว่าจะไม่ทำแล้วอยู่ๆก็ผ่านเฉยเลย
นี่ไงผมว่ากะไว้เลยยังไงผมก็ต้องโดนแต่ก็นึกไม่ถึงว่า แม่งจะแบบ
จะ
แม่งจะ แม่งตอนวางกาดอะแบบเดี๋ยวออกจากบ้านเลย
อืม
เมแกนมึงทำกูใจสั่นกูยังโกรธไม่หาย
ใจสั่นโกรธไม่หาย
ปีเตอร์สตีเวน
เตอเอ๊ะปกติเราเอาอะไรไปวะเอากล้องแล้วก็
ผมเอานี่กล้องแล้วก็ที่วัดอุณหภูมิ
โอเค
เช็คตำแหน่งสิ อยู่ด้านลงรถแน่เลย ใช่ลงรถปะวะ
ใช่ลงรถ เข้าไปข้างใน
พร้อมลุย
ลงรถแย่
บ้านหลังแค่นี้ easy
easy
สักพักแกรบ
หัก
เฮ้ยปีเตอร์สตีเวน fuck you
คอหลุด
โอ้โห โกรธเมแกนมาลงไอตัวนี้เนี่ย มาเปิดแล้วครับ
ไม่เห็นอะไร
อ๋อ
เปิดไฟแม่ง ห้องนี้ก็ไม่เห็น
วัดอุณหภูมิแป๊บ
ห้องนี้
9.0
เอ้าผีเปิดไฟให้เลยขอบคุณมาก
เฮ้ยขอบใจมากสตีเวนปีเตอร์เอ้ยปีเตอร์สตีเวนฮัลโหลเอาละ
ห้องเนี้ยมันเปิดผีมันเปิดไฟเองเลย
นะครับ 10.2
เอ้า อืม ใช่ไหม เพราะว่ามัน
โอ้ฝนตกอีกแล้ว
เปิดไฟหน้าบ้านนี่เป็นไงี
น่เด็ดมาก
เอ้า
อ๋ออันนี้ผมเปิดเอง เปิดไฟเอ้ย
กระจกมีกระจกอยู่อะ
เปรี้ยวผมว่ามันอยู่ในครัว อยู่โซนครัวแหละตอนนี้อุณหภูมิเหลือ
เหรอ
4.9 แล้วเนี่ยอยู่
ในครัวใช่ไหม
เขตนี้เลยในครัวในห้องน้ำนะครับ
โอเคโอเค
ในครัวจะยังอุณหภูมิต่ำกว่าในห้องน้ำ
ในครัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ชัวร์ พอชัวร์อ้าวเขียน
ผีทำครัว
แต่เมื่อกี้มันเปิดไฟในห้องน้ำด้วยอ่ะปิดไฟให้
ครับ สตีเว่นนี่เอ้ยมีกระจกส่องผีด้วยฮะ
ใช่ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เฮ้ย ได้ผมไม่ถ่าย ไอ้กระจกนี้เราจะ เอามันกลับบ้านได้เนี่ยเราต้องเล่นมันจนนี่เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้ามันไม่ใช่แค่เล่นเฉยๆแล้วได้เหรอ
<laughs> มันเหมือนว่าเดี๋ยวผมต้องลองไปหามันเหมือนยังไม่ มันยังไม่ไปประดับบ้านผม
อ้าวเหรอแต่ของเรามันมีแล้วนะ
แล้วครับว้าวเดี๋ยวผม
เออ
ต้องลองส่อง
เอา crucifix ไปวางแม่งเลยแล้วกัน
เดี๋ยวผมทักทายแป๊บ Hello Peter Steven are you here Peter are you okay Peter can you hear me โอ้ปีเตอร์เหยียบ เดี๋ยวผมถ่ายรูปนะ
อืม
เชฟ
เอ๊ะ UV เราไม่ได้เอามาเหรอ
อ๋อ ฮัลโหลปีเตอร์
UV เราไว้ในห้องน้ำนี่หว่า
อ๋อ ใช่ครับ
ลืม
หยิบมาแวบ
มีคน
ไม่เห็นรอยเท้าผีครับ
ไม่เห็นใช่ไหม
ฮัลโหลปีเตอร์ ปีเตอร์ can you hear me? Please say something. Peter hello. Give us a sign. ไม่ตอบคอแห้งเลยเนี่ย
เขย่า ว่าอุณหภูมิอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงนี้นะผมหยิบมาละ
เปิดแม่งเลย
3แค่3เท่านั้นครับ
สามเหรออย่างอื่นไม่มีอะไรเลย
ในห้องซักล้าง15โอ้ยเขียนผีเขียน
ถ่ายรูปเลย
ปุ๊บ ถ่าย แล้วก็ EMF เท่าไหร่วะ2ครับ
Detect Parabolic โอเค อืมอะไรอีกวะ
ผีห้องครัว
นี่
เดี๋ยวขอลองใช้กระจกส่องผีซะหน่อย จุ่มเข้าไป
ระวังแตกนะ
เสียงมันสดชื่นมากเลย
เอา sanity เหลือลดอย่างไว
โอ้โห
<coughs>
ขอเลยครับ ผมกินยาไป1ขวดนะ แต่ว่ามัน
อืม
และอีกขวดนึงแบบไปกดเบิ้ล ไม่ได้กินนะครับ แต่ว่าโยนแล้วมันก็ไปอยู่ตรงนั้น <laughs> ใครแย่กว่า
เอา
เฮ้ยไปรวมกันทำไม ไอ้ขวดที่หมดแล้วก็ยังไม่หมดเนี่ย
นี่ไงคนเดียวไปหมด
<laughs> ไอ้ Sound Sensor เวอร์ชัน2ผีเขียน
เวลาเราเปิด parabolic microphone นี่คือมันตัดเสียงรอบๆออกหมดเลยอะ
ใช่ แล้วมันหวิวหวิวชอบกวน
มันได้ยินเสียงไกลมากเลยนะจริงๆแล้ว
ครับ มันยังไม่ยอมตอบ
ไฟแช็ก เอ้าไม่ได้หยิบไฟแช็กมาเหรอ
มีไฟแช็กอยู่ตรงนี้
ไฟแช็ก
อยู่ตรงนี้อันนึงครับ
ใช่โยนไว้อันหนึ่ง
อุณหภูมิมันจะลดไหมเนี่ยเพื่อน 1.9 ครับ มัน จะหนาวลงกว่านี้ได้ไหม
มันจะได้ยินเสียงตีนผี
1.5 1.4
นั่นเสียงอะไร
ผมเปิดไอ้นี่ทิ้งไว้ ปิดก่อน
เขย่า
งั้นผมจุดไอ้นี่แล้วกัน แมป
แป๊บนะ อึ๊บเดี๋ยวเอา crucifix อันมาก่อน
จุดไปทั่วตอนนี้ ผมลองขึ้นข้างบนไปดูของมาหน่อยแล้วกัน
Crucifix ได้
ข้างบน
กินยากินยาดีไหมยังไม่ต้องโอเค
เปิดคอมผีดีกว่า
โอ้เล่นไฟซะด้วย ผีเขียนใช่ไหมอันหนึ่ง
ใช่ครับ
Ghost Writing Disturb Salt
เปิดคอมผีโอ้ยห้องเด็กนี่จำได้
ที่ว่าอุณหภูมิอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ
เมื่อจำได้ตอนยุคที่ผีมันขึ้นเตียงไม่ได้อ่ะโอ้โหโคตรชอบ
แหมปั๊มกันมันเลยเดย
แต่ปัญหาก็คือ sanity ผมเหลือศูนย์ผมก็ลงจากเตียงไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ลงก็ชิบหายกันพอดีใช่ไหม
ลงนี่คือแบบ ใช่ครับ
หรือว่ามันต้องไปดูที่อื่นวะ มันเป็น Ghost Writing ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มี Ghost Writing หนึ่งอัน
เฉดเหรอ เฉด โอเค
ไม่เจอของขลัง
เนอะ เสียงโทรศัพท์คุณอ๊อฟ
เหรอครับ
เออ
ว้าว
เพราะว่าเราอยู่บนรถแล้วมันได้ยินเสียงดังกรี๊งเมื่อกี้เพราะเราติดไอ้นี่ไว้ใช่ไหมไมค์ไว้ใช่ปะ
อ๋อแต่ผมอะไม่ได้ยิน
โทรศัพท์มันอยู่ห้องไหนนะ
โทรศัพท์เหรอครับ
ใช่ ห้องครัวมีโทรศัพท์ไหม
ไม่มั่นใจอ่ะเหมือนจะใกล้ๆกับห้องครัวแต่ผมลงไปสำรวจ โอ้ยนี่คือคุณเปรี้ยวปิดไฟไว้ใช่ปะอ๋อห้องครัวมีโทรศัพท์ครับ
ใช่ ห้องครัวมีโทรศัพท์เหรอ
ใช่ใช่แต่ผมมาเสียวว่าจะมี freezing
อ่ะคุณออฟเอายาไปกิน
อ๋อ
อืม ฮึบ
เย้ยขอบคุณครับมีคนส่งยา โอ้ยหยิบยาบ่ถูก
เออ <coughs>
กินแล้วเคลี้ยงด้วยนะเคลี้ยงใส่คนเอามาให้ด้วย
มันไม่มี ปฏิกิริยาอะไรเลยเหรอ
นั่นสิครับ แล้วผมก็เดินหาของวิญญาณไม่เจอผมลองไปดูใต้ถุนก่อน
ไม่มี fingerprint ใดๆ หรือว่ามันไม่มี UV วะ
มันหามันไม่เจอ
เฉด
ไม่อยากจะเห็นของต้องสาปครับ แล้วก็ไม่เจอกระดูกด้วยนะ
เอ้าผีเป่าเทียน
เฮ้ย โอ้
ห้า
EMF level 5 Ghost Writing
อุ้ยเฉดกับสปิริตเหรอเนี่ย
อื้อหือ ตัวเดายาก
มีสิทธิ์เป็นเฉดอยู่
โอ้ มี freezing คุณเปรี้ยว ลบ 0.2
อ่า อ่าเฉดจริงด้วย
เฉด
quest มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเอ๊ะ quest parabolic มันไม่ทำสักทีวะ แล้วมันเป็นเฉดอะไรดิไปเลยนะ
นั่นสิ มีหน้าเราหาหลักฐานยังไงมันก็ไม่ออก เฮ้ยปีเตอร์ fuck you ปีเตอร์ fuck you ปีเตอร์ fuck you <laughs> ได้ดีด่าเลย รู้ว่ามันเป็นเฉดผีไม่ล่า ผีไม่ล่างั้นเหรอ ผีไม่ล่าหูเอ้ยเดี๋ยว
เหยียบ อืม
ผีไม่ล่างั้นเหรอโอ้ยนี่ เฮ้ยตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเพื่อน
แม่ง
เอาเราเปิดตู้เย็นไม่ได้ฮะ
สรุป สรุปแม่งเกิดในที่อื่น
วิ่งเลยนะ
เออ
เฮ้ยจานจะว่าไปจานที่บ้านนายก็สวยดีเหมือนกันนะ ถ้าเราเดินออกไปมันจะแบบ ล่าเลยไหมครับเนี่ย
เออ <coughs> ไม่ถ้าเราเหยียบอยู่อะ
เฮ้ย
อะ อ๋อเป่าเทียน อ้าวเป่าอีกแล้ว
อ่าฮะเป่าอีกก็ถ่ายอีก
อ้าวเป่าอีกแล้ว
เป่าอีกก็ถ่ายอีก
อ้าว
เฮ้ยปิดไฟก็ถ่ายอีก <laughs> เอาดิ
มันคงรำคาญแล้วล่ะครับ
เป่าให้ปอดแหกไปเลยเพื่อน
โฟโต้เพียบโอ้เต็มแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยยอผี เอาจานกลับบ้านครับ
มันไม่ตรวจจับเลยอะ
ไปละโอ้ ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไอ้ปีเตอร์
ไม่มีเฉด อ้าวเอาจานมาด้วยเหรอ
ใช่ครับแบบว่าที่บ้านเราขาด
มันโรยบนรถได้ไหมเกลือไม่ได้เว้ย
ไม่ได้
เหมือนเมื่อก่อนโรยได้ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ อ๋อลูก
เอาละได้เวลาลมควันปืด
สดชื่น
ปืดอ่า
เดี๋ยวนะ เฉดใช่ไหมครับเดี๋ยวตอบก่อน
หอมฉุยใช่ใช่ใช่
เรียบร้อยงั้น
หอมฉุยหอมฉุย
ปิดบ้านแล้วนะครับเอ้ยปิดรถ
ใช่ใช่
มันบอกปุ๊บเดี๋ยวบ้านกูไฟไหม้มันรีบเป่าเทียนเลย
อ่าเกิน
<laughs>
น่าจะชัดแหละว่าเป็นเฉดอะ
จริงครับไม่งั้นนะมันต้อ
เพราะมัน เพราะองศามันองศามันค่อนข้างนั่นด้วยหนึ่งอะแบบ1.5อะไรเงี้ยมันมีสิทธิ์เป็น
งจาก
freezing สูงมาก
อืม
อ่า <coughs>
เฮ้ยเฮ้ยโหรอบนี้ได้เยอะอยู่ อิ่มอิ่มอ่ะ
อิ่ม
922 บาท
อิ่มจัด อิ่มจริงอิ่ม
ไอ้ผักกระเฉดเอ้ย
อ่าฮะเฉด มันคือเฉดยังไง